เมื่อความแปรปรวนของสภาพอากาศทำให้มนุษย์กว่า 1,000 คน ถูกแช่แข็งอยู่กลางทะเลทรายที่ร้อนระอุ แต่รัฐบาลเนี่ยก็ต้องการเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ เพราะกลัวว่าคนจะรู้ว่าโลกเนี่ยกำลังจะแตก ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก 100 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า geostorm กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดมันจะเริ่มต้นขึ้นจากการเตือนภัยที่ไม่มีใครให้ความสนใจ โดยที่ตอนนี้อุณหภูมิโลกเนี่ยก็ได้สูงขึ้น ยอดภูเขาน้ำแข็งละลาย อากาศแปรปรวนขั้นสุด และในปี 2019 ก็มีทั้งพายุเฮอริเคน ทอร์นาโด น้ำท่วมและภัยแล้ง ที่ทำลายล้างเมืองใหญ่ๆหลายเมืองในประเทศ ทำให้เกิดความร่วมมือในการหาทางช่วยเหลือกัน ซึ่งบรรดานักวิทยาศาสตร์จาก 17 ประเทศนำโดยสหรัฐอเมริกาและจีน ก็ทำงานร่วมกันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย จนพวกเขาเนี่ยค้นพบวิธีสลายพายุด้วยเครือข่ายดาวเทียมนับพัน ภายใต้การควบคุมของสถานีอวกาศนานาชาติ โดยตั้งชื่อไอ้เครือข่ายดาวเทียมนี้ว่าดัตบอย ตามเรื่องราวของเด็กชายที่เขาเนี่ยใช้นิ้วอุดเขื่อนเอาไว้ได้ ซึ่งดัตบอยเนี่ยก็ช่วยปกป้องมนุษยชาติเอาไว้ ด้วยการนำทีมของชายเพียงคนเดียว และต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้นหนังเนี่ยก็จะตัดภาพไปที่วอชิงตันดีซี ซึ่งตอนนี้เจคลอสัน หัวหน้าผู้ประสานงานควบคุมภูมิอากาศ ISS ก็ได้มาฟังการไต่สวน เนื่องจากคณะวุฒิสมาชิกได้รับมอบหมายให้ตรวจสอบดัตบอย โดยในเวลาอีก 3 ปี สหรัฐเนี่ยจะส่งมอบการควบคุมดัตบอย ให้กับคณะกรรมการควบคุมนานาชาติ ตามมติสหประชาชาตินั่นเอง ทำให้เขาเนี่ยก็ได้พยายามแย้งว่า เขาเนี่ยเป็นคนนำทีมสร้างสถานีอวกาศนั่นขึ้นมา พร้อมทีมงานนานาชาติกว่า 600 คน ไม่ใช่เพียงแค่ชาวอเมริกันเท่านั้น แม้ว่าเขาเนี่ยจะโดนเรื่องที่เขาทำผิดกฎ เพราะว่าเขาเนี่ยสั่งเดินเครื่องดัตบอยโดยไม่ได้รับอนุญาต แต่ทว่าเขาเนี่ยก็อธิบายว่า วันนั้นเนี่ยมีพายุก่อตัวหลายลูกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็แอตแลนติกเหนือ ซึ่งดัตบอยเนี่ยก็ทำหน้าที่ของมันได้อย่างดี แต่ถึงอย่างนั้นเขาเนี่ยก็ไม่สามารถขัดอำนาจวุฒิสภาได้ทำให้จะมีทีมสนับสนุนทีมใหม่ถูกส่งขึ้นไป และเขาเนี่ยก็จะต้องส่งคนของตัวเองบางคนกลับบ้านไป แม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ได้ทำอะไรผิดเลยก็ตาม โดยหลังจากที่เลิกประชุมกันแล้ว เจคเนี่ยก็ได้มารู้จักน้องชายของเขาอย่างแม็กซ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ว่าตัวของแม็กซ์นั้นได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ดูแลดัตบอยแทนเจคตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้ว ซึ่งนั่นก็แปลว่าเจคเนี่ยถูกปลดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนับตั้งแต่ที่เจคถูกปลดไป ในอีก 3 ปีต่อมา ภาพเนี่ยก็จะตัดมาที่ทะเลทรายเรจิสถาน ประเทศอัฟกานิสถาน ทีมทหารของสหประชาชาติ พวกเขาเนี่ยก็ได้ค้นพบหมู่บ้านที่ถูกแช่แข็งกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุ ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นเหตุให้ชาวอัฟกันนับร้อยตายอยู่ในนั้น โดยดาวเทียมตัวหนึ่งของดัตบอย ก็ได้ถูกระบุว่ามันเนี่ยทำงานผิดปกติ จึงทำให้เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้นมา และพวกเขาเนี่ยก็มีการลงความคิดเห็นว่าให้ปิดดาวเทียมทุกตัวบริเวณกลางเอเชียจนกว่าจะหาสาเหตุของความผิดปกติเจอ ซึ่งแม็กนั้นเขาเนี่ยก็ได้พยายามบอกในที่ประชุมว่าพวกเขาได้ควรให้ทีมนานาชาติบนสถานีอวกาศเป็นคนเช็คระบบอย่างละเอียดจนทางด้านประธานาธิบดีเขาเนี่ยก็ยอมให้ส่งคนเพียงหนึ่งคนขึ้นไปบนนั้นเพื่อจะรายงานผลกลับมา และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอย่างเลโอนาร์ดเด็กคอมก็คิดว่าเจคเนี่ยคือคนที่เหมาะสมที่สุดแล้วเพราะเขาเนี่ยรู้จักบนนั้นดีกว่าใคร ทำให้เขาเนี่ยจึงให้แม็กไปโน้มน้าวพี่ชายมาให้ได้ และในเวลาเดียวกันนั้นที่ทางด้านของสถานีอวกาศ แม็กมูดวิศวกรชาวอินเดียที่ทำงานอยู่บนสถานีอวกาศก็ได้แอบทำการคัดลอกข้อมูลจากดาวเทียมอัฟกันตัวที่มีปัญหาไปเก็บไว้ในตู้ล็อกเกอร์ตู้หนึ่งก่อนที่เขาเนี่ยจะเสียชีวิตจากการที่แผงหน้าต่างด้านหนึ่งระเบิดออกทำให้เขาเนี่ยถูกดูดออกไปนอกอวกาศอย่างรวดเร็วในสภาพที่เขาเนี่ยไม่ได้สวมชุดอวกาศอยู่ และหลังจากนั้นหนังเนี่ยก็จะตัดภาพมาที่รัฐฟลอริดา ซึ่งตอนนี้แม็กเนี่ยก็ได้มาหาเจคที่เขาได้ยังโกรธที่ถูกไล่ออกอยู่ โดยที่ตอนนี้เจคเนี่ยก็อยู่กับลูกสาววัย 13 อย่างฮันน่าในทุกช่วงสุดสัปดาห์ และหลังจากที่เขาถูกไล่ออกเจคนี่ก็เสียทั้งบ้านภรรยาสุนัขและงาน ทำให้เขาเนี่ยก็ไม่ได้คุยกับน้องชายเลย และวันนี้ก็เช่นกันเขาเนี่ยไม่ยินดีต้อนรับแม็กเท่าไหร่นัก จนแม็กเนี่ยเล่าเรื่องหมู่บ้านแช่แข็งและก็เรื่อง airlock ที่เปิดออกเองบนสถานีอวกาศจนทำให้พวกเขาเนี่ยต้องเสียลูกเรือไปหนึ่งคนให้เจคฟัง ทำให้เจคเนี่ยจึงเริ่มสนใจก่อนจะตอบตกลงไปยังสถานีอวกาศตราบใดที่คนที่เขาต้องรับคำสั่งมันเนี่ยไม่ใช่แม็กก็พอ และในขณะที่แม็กกับเจคเนี่ยกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น ในเวลาเดียวกันที่ฮ่องกงเชงลองหัวหน้าวิศวกรของหน่วยงานแปซิฟิกเขาเนี่ยก็ได้ติดต่อหาแม็กเมื่อเขาได้รับข้อมูลว่าดาวเทียมอัฟกันได้ไปถึงสถานีอวกาศนานาชาติแล้ว แต่ทว่าแม็กเนี่ยก็ไม่รับสายเขา ทำให้เขาเนี่ยจึงออกไปซื้อของข้างนอกก่อน ก่อนจะได้พบว่าอุณหภูมิข้างนอกเนี่ยมันวิกฤตไปแล้วและเขาเนี่ยก็ได้ทำไข่ไก่ที่ซื้อมาตกแตกบนพื้น แต่ไข่นั่นมันก็สุกทันที และทันใดนั้นเองพื้นดินเนี่ยก็เริ่มปริแตกแยกออกก่อนจะเกิดพายุไฟหมุนกลางเมืองขึ้นมากมาย แต่ก็โชคดีที่เชงเนี่ยสามารถขับรถหนีเอาชีวิตรอดมาได้ และเมื่อทุกคนได้ทราบเรื่องทำให้ในที่สุดเจคเนี่ยก็ได้บินกลับไปยังสถานีอวกาศของเขาอีกครั้ง ซึ่งอูเต้ฟาสบินเดอร์ผู้บังคับบัญชาการสถานีอวกาศชาวเยอรมันก็ได้ออกมาต้อนรับเขาและก็พาเขาไปรู้จักกับทีมได้แก่อลิซาวิศวกรโครงสร้างดันแคนเทเลอร์นักวิเคราะห์ระบบปฏิบัติการเฮอร์นันเดสผู้จัดการฝ่ายหุ่นยนต์และดูเซส SATCOM และรักษาความปลอดภัย โดยที่ตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็มี3เรื่องที่ต้องทำการวิเคราะห์ได้แก่เรื่องดาวเทียมอัฟกานิสถานเรื่องนักวิทยาศาสตร์ที่ตายบนสถานีอวกาศนี้และก็เรื่องเหตุการณ์ในฮ่องกงเพื่อป้องกันการเสียชีวิตไม่ให้มันเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นไปกว่านี้อีก ส่วนอีกที่ทางด้านแม็กเนี่ยก็กำลังอยู่กับซาร่าคนรักของเขาซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยอารักขาสหรัฐแต่ทั้งสองนี่ก็ยังแต่งงานกันไม่ได้เพราะมันเนี่ยผิดกฎในการทำงาน และในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังคุยและจูจีกันอยู่นั้นแม็กเนี่ยก็ได้รับสายจากเชงที่เพิ่งใช้งานโทรศัพท์ได้อีกครั้ง ซึ่งเชงเนี่ยก็ได้รายงานแม็กว่าเขาเนี่ยไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันเนี่ยมีสาเหตุมาจากท่อแก๊สระเบิดหรือเปล่าเพราะอุณหภูมิเนี่ยมันสูงผิดปกติก่อนที่ท่อจะระเบิดเสียอีก และเขาเนี่ยก็เข้าระบบดัตบอยฮ่องกงไม่ได้ด้วยจึงตรวจสอบบันทึกของดาวเทียมไม่ได้ ทำให้เมื่อแม็กลองเข้าระบบดูบ้างเขาเนี่ยก็พบว่าตัวเองเนี่ยก็เข้าไม่ได้เช่นเดียวกัน ทำให้เชงเนี่ยก็เลยสงสัยว่ากำลังมีใครปิดข้อบกพร่องล้มเหลวขั้นวิกฤตที่ใหญ่ระดับโลกของดัตบอยอยู่ และนั่นก็อาจจะนำไปสู่หายนะที่พวกเขาพยายามป้องกันกันมานั่นก็คือ geostorm เหตุการณ์หายนะที่ถูกจุดชนวนต่อเนื่องไปทั่วโลก และหลังจากนั้นเพียงแค่ไม่นานนักจู่ๆเชงเนี่ยก็ถูกเจ้าหน้าที่รัฐบาลบุกเข้ามาในออฟฟิศก่อนจะยึดแล็ปท็อปของเขาไปโดยที่เขาเนี่ยก็พาตัวเองไปซ่อนเอาไว้ได้อย่างหวุดหวิด ส่วนทางด้านของซาร่าเองเธอเนี่ยก็ได้รับข้อความว่าประธานาธิบดีเรียกแถลงข่าวด่วนด้วย ก่อนที่จู่ๆแม็กเนี่ยจะมาเจอที่หลังว่ามีบางคนบล็อกการเข้าระบบของเขาโดยไม่ให้เขารู้ตัวว่ามันเนี่ยเป็นการจงใจ และขณะเดียวกันที่ทางฝั่งของสถานีอวกาศนานาชาติทีมเนี่ยก็กำลังอธิบายให้เจคฟังว่าพวกเขาเนี่ยได้ตรวจสอบฮาร์ดไดรฟ์ของดาวเทียมอัฟกันแล้วแต่กลับพบว่าบันทึกถูกลบจนหายเกลี้ยง ทำให้เจคจึงสั่งให้ดึงข้อมูลดาวเทียมรุ่นเดียวกันพันกว่าดวงมาให้หมดเพื่อพวกเขาเนี่ยจะได้เจอข้อมูลอะไรบ้าง และหลังจากนั้นโดยไม่คาดคิดทำเนียบขาวเนี่ยก็ได้ติดต่อมาหาอูเต้และเจคเพื่อจะย้ำว่าเจคจะทำงานล้มเหลวไม่ได้และเขาเนี่ยจะต้องรายงานตรงกับแม็กซึ่งเป็นผู้ดูแลดัตบอยอยู่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกัน ทำให้ในตอนแรกเจคเนี่ยก็ไม่พอใจ แต่พอได้ฟังว่าแม็กเนี่ยเข้าระบบดัตบอยไม่ได้เพราะว่าเขาถูกบล็อก ทำให้เจคเนี่ยก็เลยคิดว่าน่าจะเข้าระบบจากทางไกลได้อยู่ และเมื่อได้รับคำสั่งมาแบบนั้นไม่นานนักดาวเทียมฮ่องกงเนี่ยก็ถูกส่งเข้ามาที่สถานีอวกาศ แต่ยังไม่ทันที่พวกเขาจะได้ตรวจสอบอะไรเพราะควบคุมมันไม่ได้ มันเนี่ยก็ได้เหวี่ยงตัวเองไปทั่วก่อนจะสร้างความเสียหายให้สถานี แต่โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรทำให้พวกเขาจึงทำได้แค่รวบรวมชิ้นส่วนของมันมาตรวจสอบดู และทีมเนี่ยก็ได้พบว่าฮาร์ดไดรฟ์ของดาวเทียมเนี่ยไหม้เกรียมไปหมดแล้ว แต่ทว่าในวิดีโอการตายของแม็กมูดมันเนี่ยก็ได้แสดงให้เห็นว่าแผงแต่ละอันที่ระเบิดมีไดรฟ์อยู่ข้างใน แต่มันเนี่ยก็มีแผงตัวหนึ่งไปติดอยู่ในเสารับสัญญาณสื่อสารด้านนอกและดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะยังไม่เสียหายด้วย แล้วเมื่อได้รู้แบบนั้นแล้วทำให้เจคกับอูเต้พวกเขาเนี่ยจึงสวมชุดอวกาศออกไปที่เสาสัญญาณด้วยกันเพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะไปเอาไดรฟ์กลับมา และทั้งสองเนี่ยก็เอาแผงออกมาจากเสาสัญญาณได้ แต่ทว่าขณะที่กำลังจะกลับเข้าไปที่สถานีชุดของเจคเนี่ยก็เป็นอะไรไม่รู้มันเนี่ยทำให้เขาพุ่งและหมุนไม่หยุดและเขาเนี่ยก็ไม่สามารถควบคุมชุดตัวเองหรือว่าตัดเชื้อเพลิงของมันได้เลย ทำให้ตัวของเขาเนี่ยจึงพุ่งกระแทกไปทั่วจนเขาเนี่ยทำแผงหลุดมือไป แต่ทว่าเขาเนี่ยก็ดีดแพ็คชุดหลังทิ้งไปตามที่อูเต้บอกแต่ตัวของเขาเนี่ยก็ยังหมุนต่อจนเกือบจะหลุดออกจากขอบเขตของสถานีแล้ว แต่เขาเนี่ยก็คว้าสายตรงขอบเอาไว้ได้ และนั่นเนี่ยก็ทำให้อูเต้ทึ่งที่เขาเนี่ยคว้าได้ก่อนจะปล่อยแผงหลุดมือไปด้วย แต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้บอกทีมคนอื่นๆว่าเขาเนี่ยได้ไดมาแล้วเพราะว่าเขาเนี่ยกำลังสงสัยว่ามีคนเนี่ยพยายามจะฆ่าเขาอยู่และไม่ต้องการให้เขาเห็นข้อมูลในไดแน่ๆซึ่งพอเป็นแบบนั้นเจคกับอูเต้เนี่ยก็ได้ดูข้อมูลในไดที่ได้มาแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรเลย และข้อมูลการเข้าระบบก่อนหน้านี้เนี่ยก็ถูกลบจนเกลี้ยงแต่เจคเนี่ยก็มีวิธีเอาข้อมูลได้ พอตอนที่เขาสร้างดัตบอยเขาเนี่ยได้ใส่ไฟล์แบบปิดตายที่จะสามารถติดตามทุกข้อมูลที่ถูกเก็บเอาไว้ได้ด้วย แต่ถึงอย่างนั้นเขาเนี่ยก็เข้าระบบไม่ได้เพราะว่า ID ของเขาเนี่ยก็ถูกบล็อกไปแล้วด้วยอีกคน และในเวลาเดียวกันนั้นเองอีกที่ทางด้านเชงเขาเนี่ยก็ได้เดินทางมาที่วอชิงตันดีซีก่อนจะรีบนัดติดต่อเพื่อเจอแม็กโดยด่วนเพราะเขาเนี่ยรู้ข้อมูลทุกอย่างมาแล้ว และหลังจากนั้นในเช้าวันถัดมาที่แม็กกับซาร่าเนี่ยออกไปนัดเจอกับเชงโดยพวกเขาเนี่ยก็ไปรอเชงที่ร้านอาหารด้วยความกังวล และพอพวกเขาเห็นเชงกำลังรอข้ามถนนมาหาจึงได้รีบเดินไปรออยู่ตรงข้ามของเชง และในตอนนั้นเองผู้ชายที่ยืนอยู่หลังเชงก็ได้ผลักเขาลงมากลางถนนทำให้เชงเนี่ยถูกรถพุ่งมาชนอย่างจัง ซึ่งเชงเนี่ยก็ได้บอกเพียงคำว่าซุดกับแม็กก่อนที่เขาเนี่ยจะสิ้นลมจากไป ส่วนทางด้านของซาร่าเธอเนี่ยก็ตามชายคนนั้นไม่ทันเพราะว่าเขาเนี่ยขึ้นรถหนีไปเสียก่อน และต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้น จู่ๆแม็กเนี่ยก็ได้รับการติดต่อด่วนจากเจคเพียงเพื่อที่เขาจะได้ขอโทษน้องชายและก็เล่าถึงแต่ก่อนในตอนที่พ่อเนี่ยพาเขาไปตกปลาให้แม็กฟังก่อนที่จบการส่งสัญญาณไป ซึ่งนี่เนี่ยก็เป็นการสนทนาดีๆของสองพี่น้องในรอบหลายปีเลยทีเดียว แต่ทว่าทางด้านของแม็กนั้นเขาเนี่ยก็จับสังเกตจากบทสนทนาของเจคได้เพราะว่าพ่อเนี่ยไม่เคยพาพวกเขาไปตกปลาเลยแปลว่าเจคเนี่ยกำลังส่งรหัสบางอย่างบอกเขาอยู่ ทำให้แม็กเนี่ยก็เลยลองใช้เบอร์มือถือของพ่อจนถอดคำพูดของเจคออกมาได้ว่า หลักฐานก่อวินาศกรรมในระดับสูงสุดของรัฐบาลอย่าไว้ใจใคร และพอได้รู้แบบนั้นแม็กเนี่ยก็ได้ให้เดน่าคนที่ทำงานให้เขาที่กระทรวงและเขาเนี่ยก็ไว้ใจมากช่วยค้นหาข้อมูลของโปรเจกต์สุดให้ จนเขาเนี่ยได้เจอไฟล์ของทำเนียบขาวแต่มันเนี่ยก็มีรหัสที่ค่อนข้างซับซ้อนล็อกเอาไว้อยู่ แต่เดน่าเนี่ยก็รู้ดีว่าแม็กเนี่ยต้องเอารหัสจากใคร ทำให้เขาเนี่ยจึงพาเธอกลับมาที่บ้านด้วย ก่อนที่ทั้งสองเนี่ยจะขอให้ซาร่าช่วยเจาะเข้าเซิร์ฟเวอร์ของทำเนียบขาวให้หน่อยเพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะได้ดึงไฟล์ออกมา แน่นอนครับว่าคำขอนี้เนี่ยทำให้ซาร่าโมโหมากที่แม็กเนี่ยมาขอให้เธอทำผิด แต่เมื่อแม็กเนี่ยเป็นคนขอร้องว่ามันเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆทำให้เธอเนี่ยจึงยอมให้เขาแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้น และในขณะที่แม็กเนี่ยกำลังจะดึงไฟล์ออกมาอยู่นั้น อีกที่ทางด้านเจคเขาเนี่ยก็ต้องการเปิดกล้องวงจรปิดดูเพราะมั่นใจว่ามีคนฆ่าแม็กมูดอย่างแน่นอน แต่อูเต้เนี่ยก็แย้งขึ้นมาว่าเขาเนี่ยจะเข้าระบบกล้องโดยไม่ login ไม่ได้ เพราะว่าแล้วก็ได้พาเขาไปยังห้องวงจรปิดด้วยตัวเองเพราะเธอเนี่ยสามารถเปิดห้องนั้นได้ ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็ได้เห็นว่าแม็กมูดเนี่ยเอาข้อมูลบางอย่างไปจากดาวเทียม และนั่นเนี่ยก็อาจจะเป็นสาเหตุให้เขาถูกฆ่าเพราะดันไปรู้ความลับอะไรบางอย่างเข้า และขณะที่ทั้งสองเนี่ยไปหาไดในล็อกเกอร์ของแม็กมูด ดุดเซสเนี่ยก็เข้ามาบอกว่าวันนั้นเขาเห็นว่าแม็กมูดเอาบางอย่างมาเก็บไว้ในล็อกเกอร์ตู้ไหน และพวกเขาเนี่ยก็ได้รู้ว่ามีไวรัสถูกฝังในดาวเทียมทำให้มันเนี่ยทำงานผิดปกติ ซึ่งพอแม็กมูดได้รู้เขาเนี่ยจึงถูกฆ่าโดยยังไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครเลย และในเวลาเดียวกันอีกที่ทางด้านตัวของซาร่าเนี่ยก็ได้เข้าระบบทำเนียบขาวแล้วและเธอเนี่ยก็เข้าถึงไฟล์ Project Zeus ได้ มันเนี่ยแสดงให้เห็นว่ามีการจำลองพายุหลายหมื่นลูกแต่ละลูกเนี่ยก็เริ่มเกิดขึ้นในเวลาที่ต่างกันแต่ลำดับการจำลองเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าพายุทุกลูกเนี่ยก็ลงเอยเหมือนกันนั่นคือกลายเป็น geostorm ทำให้แม็กจึงให้เดน่าช่วยกรองพายุที่เกิดในอัฟกานิสถานและฮ่องกงดูเพราะเขาเนี่ยคิดว่าเชงเนี่ยต้องรู้ว่าถูกจับตามองอยู่ พอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะถูกทำให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุต่อเนื่องแต่แท้จริงแล้วมันเนี่ยเป็นการพรางการก่ออาชญากรรมที่ต้องมีใครสักคนติดอาวุธให้กับดัตบอยเป็นแน่ และเมื่อคิดได้แบบนั้นทำให้แม็กเนี่ยก็เลยติดต่อกับเจคอีกครั้งโดยมีเดน่าคอยดูเรื่องความปลอดภัยให้ ซึ่งเจคเนี่ยก็ได้บอกกับน้องชายว่าพวกนั้นเนี่ยใช้ไวรัสในการควบคุมดัตบอยให้มุ่งเป้าโจมตีเฉพาะเมืองใหญ่ๆ หากจะหยุดการเกิดเรื่องครั้งต่อไปก็อาจจะต้องปิดดัตบอยชั่วคราว ซึ่งการ reboot ล้างระบบทั้งหมดก็อาจจะฆ่าไวรัสและกลับมาทำงานในระบบปฏิบัติการที่ปลอดภัยได้ แต่ทว่าคนเดียวที่มีรหัสในการปิดระบบก็คือประธานาธิบดีเผามา และเจคนี่ก็เชื่อว่าเผามาเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพราะมีคนปิดกั้นช่องทางลับในการเข้าระบบ ซึ่งคนที่จะทำแบบนั้นได้ก็มีแค่ประธานาธิบดีเท่านั้นแหละ และเมื่อพวกเขาคิดกันได้แบบนั้นทำให้ต่อมาในวันที่เผามากำลังจะเดินทางไปประชุมระดับชาติที่ออร์แลนโดซาร่าที่เห็นแม็กมาอยู่ที่สนามบินด้วยก็รีบปลีกตัวออกไปหาเขา ซึ่งพอได้รู้ว่าเขาต้องการขโมยรหัสจากเผามาเพราะพี่ชายที่ไม่คุยกับเขา3 ปีเธอเนี่ยก็ไม่พอใจมาก ทำให้เขาเนี่ยจึงต้องพยายามโน้มน้าวให้เธอเนี่ยเชื่อใจเขาว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับระบบจำลองที่เธอเองก็ได้เห็นนั้นมันเนี่ยเรื่องใหญ่มาก ทำให้เธอจึงบอกกับเขาว่าเผามาเนี่ยจะมีเวลาส่วนตัวตอนอาบน้ำและเขาเนี่ยก็จะใช้โทรศัพท์ก่อนงาน after party ให้แม็กเนี่ยตามเธอไปในช่วงเวลานั้นอาจจะทำให้เขาเนี่ยขโมยรหัสได้ โดยในเวลาเดียวกันที่ทางด้านสถานีอวกาศ ตอนนี้เนี่ยก็ได้มีแจ้งเตือนระบบสื่อสารดาวเทียมถูกปิดตัวลงทั้งหมด ทำให้ดาวเทียมกว่า200ตัวเกิดทำงานผิดพลาด และพวกเขาเนี่ยก็เสียการควบคุมดาวเทียมทั้งหมดไปแล้ว และตอนนี้ดาวเทียมโตเกียวเนี่ยก็วิกฤตมากที่สุด ทำให้โตเกียวตอนนี้เนี่ยจึงเกิดลูกเห็บขนาดใหญ่ตกลงมาและอากาศเนี่ยก็แปรปรวนอย่างมาก และประเทศอื่นๆเนี่ยก็เริ่มเกิดภาวะอากาศแปรปรวนเช่นเดียวกันและมันเนี่ยก็เกิดพายุนับพันลูกขึ้นทั่วโลก ในประเทศที่อากาศร้อนจู่ๆน้ำทะเลเนี่ยก็กลายเป็นน้ำแข็งและมันเนี่ยก็ฆ่าชีวิตผู้คนนับไม่ถ้วน และพอเหตุการณ์เนี่ยมันออกมาเป็นแบบนี้ทำให้เจคเนี่ยก็เลยคิดได้ในทันทีว่าเขาเนี่ยจะต้องรีบปล่อยดาวเทียมสวมตำแหน่งออกไปให้เร็วที่สุดเพื่อให้พวกมันเดินทางมาถึงพอดีกันกับดาวเทียมที่มีปัญหา และนั่นเนี่ยก็จะทำให้พวกมันชนกันและกระแทกดาวเทียมที่เสียหายออกไป ซึ่งมันเนี่ยก็ได้ผลจริงๆครับเมื่อดาวเทียมสวนตำแหน่งได้ชนเข้ากับดาวเทียมที่มีปัญหาทำให้มันเนี่ยปิดการทำงานของตัวเองลง แต่ในตอนนั้นเองระบบเนี่ยก็ได้แจ้งเตือนขึ้นมาว่า geostorm เนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นแล้วในอีกเพียง1 ชั่วโมงครึ่งข้างหน้านี้ ทำให้แม็กจึงตัดสินใจบอกเจ้านายของเขาถึง geostorm ที่กำลังจะเกิดขึ้น และเขาเนี่ยต้องการรหัสของประธานาธิบดีเพื่อปิดดัตบอยและก็หยุดหายนะครั้งนี้ให้ได้ ซึ่งเลโอนาร์ดเนี่ยก็บอกว่ามันยากมากเพราะรหัสเนี่ยก็คือตัวพาวมาเอง มันเนี่ยเป็นรหัสชีวภาพต้องใช้ลายนิ้วมือทั้ง10และ2ม่านตาในการสแกน ทำให้เลโอนาร์ดเนี่ยก็เลยบอกเขาว่าจะลองคุยให้โดยใช้เหตุผลกับพาวมาดูก่อน และในขณะเดียวกันอีกที่ทางด้านหนึ่งเจคเนี่ยก็กำลังให้โหลดดาวเทียมสวมตำแหน่งต่อแต่จู่ๆสถานีอวกาศเนี่ยก็เริ่มขั้นตอนการทำลายตัวเองขึ้นมาซึ่งอูเต้เนี่ยก็ปิดระบบไม่ได้เพราะรหัสของเธอเนี่ยถูกบล็อกไปแล้ว อีกทั้งดันแคนที่เชี่ยวชาญโปรแกรมทั้งหมดก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนด้วย ซึ่งตอนนี้ทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็ถูกทำลายก่อนเป็นอย่างแรกทำให้เจคจึงให้ทุกคนอพยพไปที่กระสวยโดยด่วนซึ่งเจคเนี่ยก็อยู่เป็นคนสุดท้าย แต่ว่าเขาเนี่ยก็เจอดันแคนกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่กับคอมพิวเตอร์ทำให้เขาเนี่ยก็เลยตรงเข้าไปต่อยดันแคนทันที เพราะดันแคนเนี่ยเป็นคนเดียวที่น่าจะช่วยพวกนั้นใส่ไวรัสแล้วก็ปิดช่องทางลับได้ ซึ่งดันแคนเนี่ยก็ยอมรับว่าเขาเนี่ยทำจริงๆอย่างไม่ได้รู้สึกผิดอะไร ทำให้เจคเนี่ยจึงโมโหมากก่อนจะต่อยดันแคนไม่ยั้ง และจู่ๆปืนของดันแคนเนี่ยก็ลั่นไปโดนหน้าต่างกระจกเป็นรูทำให้เจคเนี่ยก็เลยรีบเผ่นออกไปจากห้องนั้นส่วนตัวของดันแคนเมื่อกระจกแตกออกเขาเนี่ยก็ได้ถูกดูดออกไปนอกอวกาศทันที ส่วนอีกที่ทางด้านเลโอนาร์ดเนี่ยก็หลอกให้แม็กไปที่ห้องรับรองของประธานาธิบดีก่อนที่เขาเนี่ยจะพยายามฆ่าแม็กเพราะความจริงแล้วเลโอนาร์ดเนี่ยวางแผนมาหลายปี และเขาเนี่ยก็จ้างแม็กกับเจคมารับผิดชอบดัตบอยเพื่อให้ล้มเหลว ทำให้แม็กเนี่ยก็เลยหนีเข้าไปในห้องส่งที่ประธานาธิบดีกำลังถ่ายทอดอยู่ จากนั้นเขาเนี่ยก็ส่งสัญญาณบอกซาร่าว่าคนร้ายตัวจริงเนี่ยคือเลโอนาร์ดไม่ใช่ประธานาธิบดี ซึ่งแผนจำลองเนี่ยก็ได้บอกแม็กว่าเมืองต่อไปที่จะโดนก็คือออร์แลนโดที่พวกเขาอยู่กันตอนนี้ หากแต่เผามาและทุกคนในลำดับต่อไปที่จะได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีพวกเขาเนี่ยก็ติดอยู่ที่นี่ และเลโอนาร์ดเนี่ยก็จะได้ครองทุกอย่างไป ทำให้แม็กกับซาร่าเนี่ยก็เลยสร้างสถานการณ์ว่าพบมือปืนเพื่อจะพาตัวเพามาหนีออกมา ซึ่งแม็กเนี่ยก็อธิบายทุกอย่างให้เพามาฟังบนรถแท็กซี่ที่เดน่าฉกมาได้พร้อมกับที่อาคารที่พวกเขาเพิ่งออกมาก็เกิดการระเบิดขึ้นมาพอดี และนอกจากนั้นตลอดทางเนี่ยก็ยังมีสายฟ้าผ่าลงมาเป็นระยะระยะ ทำให้ซาร่าจึงใช้สะพานเป็นที่กำบังเพื่อขับรถหนีและก็จัดการสกัดไม่ให้คนของเลโอนาร์ดตามมาต่อได้ด้วย และที่อีกด้านที่ทางฝั่งของเจคตอนนี้เขาก็ได้ส่งทุกคนขึ้นกระสวยอพยพลำสุดท้ายและเขาเนี่ยก็เลือกที่จะไม่ไปด้วยเพราะต้องมีคนอยู่บนนี้หนึ่งคน ซึ่งเขาเนี่ยก็ป้อนคำสั่งเข้าโปรแกรมตอนที่แม็กได้รหัสมาและเขาเนี่ยก็บอกลากับอูเต้แล้วก่อนจะแยกย้ายกันไป และสุดท้ายนอกจากจะฆ่าประธานาธิบดีไม่ได้แล้วเลโอนาร์ดเนี่ยก็ยังถูกจับได้ แต่เขาเนี่ยก็เกลี้ยกล่อมเพามาว่านี่เนี่ยอาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่พวกเขาจะได้กำจัดศัตรูไปให้หมด และพอได้ยินแบบนั้นทำให้แม็กเนี่ยก็เลยต่อยเข้าไปที่หน้าของลีโอนาร์ดแทนพี่ชายของเขา ก่อนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะมาลากตัวเขาออกไป ซึ่งหลังจากนั้นแม็กเนี่ยก็ได้ติดต่อไปหาเจคโดยเพามาเนี่ยก็ทำการสแกนลายนิ้วมือและก็ม่านตาของตัวเองเพื่อปิดระบบดัตบอยให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันเนี่ยก็ต้องใช้เวลา1 นาทีในการ reboot แต่มันเนี่ยก็ไม่ได้หยุดการกำจัดตัวเองของสถานีอวกาศ ทำให้เจคเนี่ยจึงได้บอกลาและก็ฝากให้แม็กช่วยดูแลลูกสาวเขาให้ด้วย ทำให้สองพี่น้องเนี่ยก็เลยบอกลากันด้วยดี แต่ทว่าในตอนนี้ทั้งโลกเนี่ยก็ยังคงเผชิญกับสภาพอากาศเลวร้ายขั้นสุด ทำให้เจคเนี่ยก็เลยสวมชุดอวกาศเตรียมพร้อมเอาไว้ และสถานีเนี่ยก็ทำลายตัวเองไปหลายส่วนแล้ว และจู่ๆในตอนนั้นเองอูเต้เนี่ยก็ได้โผล่กลับมาช่วยเจคจนได้ ทำให้เจคเนี่ยก็เลยรีบอัปโหลดรหัสกำจัดของประธานาธิบดีเพื่อจะปิดดาวเทียมทุกดวง และพวกเขาเนี่ยก็ปิดดาวเทียมดวงสุดท้ายได้ทันก่อนที่จะเกิด geostorm เพียงไม่กี่วินาที และการควบคุมทั้งหมดเนี่ยก็ถูกโอนถ่ายไปยังนาซาแล้วซึ่งการ reboot ระบบก็สามารถฆ่าไวรัสได้จริงแต่สถานีเนี่ยก็เสียหายเกินควบคุมแล้ว และการกำจัดตัวเองเนี่ยก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย แต่ทว่าเจคกับอูเต้เนี่ยก็พาตัวเองไปยังดาวเทียมดวงหนึ่งที่มันเนี่ยถูกปล่อยออกมาพร้อมกับที่สถานีระเบิดเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ทำให้เจคเนี่ยก็เลยส่งสัญญาณเมเดย์ออกมาจากดาวเทียมทำให้ภาคพื้นดินจึงได้ส่งกระสวยลำหนึ่งขึ้นไปช่วยเจคและอูเต้ได้สำเร็จ และอากาศทั่วโลกเนี่ยก็ได้กลับมาเป็นปกติอีกครั้งแล้ว และเมื่อทุกอย่างคลี่คลายในที่สุดเจคเนี่ยก็ได้กลับมาเจอกับแม็กที่โลก และเขาเนี่ยก็ได้ต้อนรับซาร่าเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัว และในอีก6 เดือนต่อมาเจคกับแม็กเนี่ยก็ได้มานั่งตกปลาด้วยกันกับฮันนา ซึ่งหลังจากนั่งรอปลากินเบ็ดอยู่นานแสนนานพวกเขาเนี่ยก็ยังตกไม่ได้ ทำให้ทั้งสามเนี่ยก็เลยเห็นตรงกันว่ามันเนี่ยเป็นกิจกรรมที่น่าเบื่อมากจึงเดินกลับบ้านกันดีกว่า และในตอนนี้ทางด้านของนาซาพวกเขาเนี่ยก็เก็บดาวเทียมพวกนั้นเอาไว้ ส่วนตัวของเจคเขาเนี่ยก็ได้สร้างสถานีอวกาศขึ้นมาใหม่ให้มันแข็งแรงและปลอดภัยกว่าเดิมเพื่อให้มันเนี่ยเป็นของทุกคนทั้งโลกและเขาเนี่ยจะได้มั่นใจว่าทุกคนเนี่ยจะอยู่รอดต่อไป ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง geostorm โดยหลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่องนี้ ผมเนี่ยก็รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่ดูได้เพลินๆครับ มันเนี่ยเป็นหนังที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการชมภาพยนตร์แนววันสิ้นโลกแบบไม่คิดอะไรมาก เน้นความบันเทิงจากฉากหายนะ และการแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ แต่หากว่าเพื่อนๆเนี่ยกำลังหาความสมเหตุสมผลในเนื้อเรื่อง เรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่ครับ และในส่วนของเรื่องคะแนน หนังเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ 5.4 เต็ม 10 คะแนนครับ ส่วนใน Iwannatell score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ 6.5 เต็ม 10 คะแนนเลยแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเรามีแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นอีกมากมาย ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่ติดตามกัน ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยไปกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากทางเรา สำหรับวันนี้พวกเรา I Wanna Tell เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ